สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมมีพ่อพันธุ์
3ปี 3 ปีกว่า
แบงกัดครับ พ่อพันธุ์แบงกัด ตัวนี้มีใบนะครับแต่ ยังไม่ได้ใบมานะครับท่านใดที่กำลังมองหากัดนะครับ ลักษณะ ลำตัวที่โครงสร้างใหญ่แล้วก็ลึก สะดือนี่ กระชับนะครับชี้45องศาแข้งขาตรงตั้งตรงครับ หลังตรงหนา ตัวนี้ใหญ่นะครับ ตัวนี้อายุประมาณเข้า4 ปีนะครับ เข้า4 ปีแล้วตัวนี้ เป็นเลือด ดี เลือดสูงครับตัวนี้ นี่ ท่านใดที่กำลังมองหากัด ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
125,000
125 คะแนนครับหรือว่า
125,000
125,000นะครับท่านใดที่มองหากัดเอาไปคุมฝูงนะครับ วัวนี่อยู่บ้าน
หรือเอาไปรีดน้ำเชื้อก็ได้นะ
เอาไปรีดก็ได้ครับ แต่ก็ต้องเช็คใบอีกทีหนึ่งครับท้ายสูง160นะครับ เส้นหลังที่ตรงครับ เราไปดู ด้านหลังนะครับท้ายครับ นี่ครับ สวยมากครับตัวนี้
รีดน้ำเชื้อลูกรัฐบาล
<laughs> 125 คะแนน 125,000 ใสประมาณนี้น่าจะตันแล้วมั้งนี่
ตันครับ
สวยมากครับโครงสร้างใหญ่แล้วก็ชีส45องศา ถือว่า วัวขนาดนี้ครับระดับนี้ความแม่นนี่ ไม่ต้องพูดถึงครับแม่นแน่นอนครับเพราะว่า ไข่ก็เสมอกันใหญ่เท่ากันนะครับ ขาถกขาถอนไม่น่าจะมีนะครับเดี๋ยวให้เดินก่อนปุ๊บการวางน้ำหนัก ข้อเท้าก็ตั้งตรงครับตัวใหญ่ยาวเส้นหลังตรง หนาตัวนี้ไม่มีตำหนินะครับไม่มีตำหนิ นี่ สนใจก็ทัก แชทมานะครับ วัวกำลังรุ่นๆกำลังที่จะ คึกนะครับ ไม่แก่มากครับตัวนี้ยังสด ดูหน้าหล่อครับไหล่กว้างครับ สำหรับท่านใดที่ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์นะครับให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับ คลิปนี้
เบอร์โทรเอาให้
เบอร์โทร
เบอร์มากนะ095
095
132
132
7726
7726นะครับ
ห้อยครบ
นี่ครับ